สวัสดีค่ะ พบกับโจทย์ปัญหาเศษส่วนอีกหนึ่งข้อนะคะ มาดูกัน ข้อนี้เขาบอกว่าซื้อมะม่วงมา 200 ผล เน่าเสีย1/5ของมะม่วงทั้งหมด ขายมะม่วงไป 150 ผล จะเหลือมะม่วงกี่ผลนักเรียนมาดูค่ะ โจทย์ทำอยู่ 2 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกนักเรียนต้องมาหาก่อนว่ามะม่วงเน่าเสียไปเท่าไหร่ค่ะ keyword สำคัญคือคำว่า ของนั่นเอง ของคืออะไรลูก คูณมาดูกันค่ะ เน่าเสียค่ะ1/5ของมะม่วงทั้งหมดคือ200คูณเลยตัดทอนค่ะ 5 1 5 5 4 20 5 0 ได้ 0 แสดงว่าอันนี้คือ 40 ผล 40 ผลคือเน่าเสียนะคะ ขายไป 150 จะเหลือมะม่วงกี่ผลเรามาทำมะม่วงเหลือกันเลยค่ะ เหลือคือมะม่วงทั้งหมด ลบด้วยมะม่วงที่ขายไปคือ 150 แล้วก็ลบมะม่วงที่เน่าเสียไป 40 200 ลบ 150 เหลือ 50 ลบออก 40 เหลือ 10 ผลนั่นเองค่ะ ตอบค่ะ